ตอนที่ 1693 เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการขวางทางและคำพูดของหลินเทียน ก็ทำให้ชายหนุ่มกว่า 20 คนนี้ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน พี่หลิน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด พวกเราแค่ล้อท่านเล่นก็เท่านั้น มันไม่มีอะไรเลย ชายหนุ่มที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึก ได้กล่าวออกมาด้วยเสียงสั่นๆ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงชายหนุ่มที่เหลือ ก็ได้กล่าวออกมาอย่างพร้อมเพรียงด้วยน้ำเสียงสั่นๆ และในเวลาเดียวกันยังกล่าวชื่นชมและยกย่องหลินเทียน พร้อมกับใบหน้าที่หวาดกลัวและหวาดระแวง และในเวลานี้เหล่าศิษย์ของนิกายจักรพรรดิเทพที่มองเห็นเหตุการณ์ ต่างก็แสดงท่าทีเย้ยหยันและดูหมิ่นบุคคลเหล่านี้ เพราะก่อนหน้านี้ชายหนุ่มทั้ง 20 กว่าคนนี้ได้แต่แสดงท่าทีหยิ่งยโส พร้อมกับคำพูดว่าร้ายหลินเทียนต่างๆนานา แต่ในตอนนี้พวกเขากลับได้แต่ยืนตัวสั่นราวกับลูกแมวน้อยที่ตกน้ำ ไอ้เจ้าพวกนี้เป็นเพียงแค่คนกะล่อน จะไปหวังความจริงใจจากพวกมันได้ยังไง ใช่ เหล่าศิษย์นิกายคนอื่นๆได้พากันกล่าวเสริมขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกจระเข้เบญจทัศน์และคนอื่นๆอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้ชายหนุ่มกว่า 20 คนได้ตะโกนด่าทอหลินเทียนเสียหายด้วยท่าทีที่หยิ่งยโสเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้หยุดลงต่อหน้าชายหนุ่มเหล่านี้ พร้อมกับสีหน้าที่เรียบเฉย เอาสิ เริ่มเลย พวกเจ้ารออะไรอยู่ ทันทีที่เขาพูดคำเหล่านี้ออกไป ชายหนุ่มกว่า 20 คนก็ได้แต่ยืนสั่นสะท้านอีกครั้ง พระพี่หลิน นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ พวกเราแค่หน้ามืด หลงผิดไปกับคำพูดของคนอื่น ปล่อยพวกเราไปเถอะ ท่านเป็นถึงศิษย์นิกายจักรพรรดิเทพ จะไม่ใจกว้างหน่อยงั้นหรือ ชายหนุ่มที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึก ได้กล่าวออกมาพร้อมกับอาการตัวสั่น สีหน้าของหลินเทียนยังคงเรียบเฉยราวกับว่าเขาไม่ได้ยินคำพูดของชายคนนี้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นอีกว่า ถ้าเจ้าไม่ลงมือ งั้นข้าจะเริ่มเอง หลังจากกล่าวจบ เขาก็ยังคงไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆ แต่กลับค่อยๆปรากฏคลื่นกระบี่ขนาดใหญ่ขึ้นที่ด้านข้างของเขา ซึ่งแต่ละอันล้วนแต่มีแรงกดดันที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก และเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นกระบี่เหล่านี้ ชายหนุ่มกว่า 20 คนก็ได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับถอยหลังหนีออกไปคนละทิศละทาง เพราะพวกเขาทุกคนต่างก็สัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของคลื่นกระบี่เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งมันเพียงพอที่จะสามารถลบล้างพวกเขาให้หายไปจากโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์ หลินเทียนได้ยืนอยู่ตรงนั้น โดยที่เขาไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย ก่อนที่คลื่นกระบี่ตรงหน้าของเขาจะค่อยๆพุ่งออกไปราวกับคลื่นสายฟ้าที่ตัดผ่านออกไปโดยรอบ และในเวลาเดียวกันนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นในชั่วพริบตา พร้อมกับเลือดที่สาดกระเซ็นออกไปย้อมท้องฟ้าโดยรอบ หลังจากที่ผ่านไปชั่วพริบตานั้น ชายหนุ่มกว่า 20 คน ร่างของพวกเขาก็ถูกแทงทะลุ พร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์ เฮ้ย ไอ้พวกนี้จระเข้เบญจธาตุได้แต่กล่าวออกมาพร้อมกับถอนหายใจ ซึ่งหลินเทียนในตอนนี้ไม่ได้มีอารมณ์เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย เพราะคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชายหนุ่มกว่า 20 คนนี้ ก็เป็นเพียงขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกเท่านั้น และด้วยการบ่มเพาะในปัจจุบันของเขาที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึก การฆ่ากลุ่มคนดังกล่าว จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะเอียงศีรษะมองออกไปยังเสี่ยวไท่ซูพร้อมกับพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เจ้าหนู จัดการคนทั้งสามนั่นเร็วๆล่ะ พวกเราจะต้องรีบไปฝึกฝน ท่าทางดังกล่าว พร้อมกับคำพูดเหล่านี้ทำให้เหล่าศิษย์ที่อยู่ภายในนิกาย ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน เพราะนี่คือวิธีที่พึงปฏิบัติต่อผู้ที่เป็นราชานิรันดร์อย่างนั้นหรือ ย่าย่าเสี่ยวไทซูจะได้หันมาออกไปทางหลินเทียน ซึ่งได้ลงมือสังหารชายหนุ่มกว่า 20 คนในตอนนั้น และเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเทียน มันก็อดที่จะตอบรับด้วยเสียงของเด็กน้อยไม่ได้ ก่อนที่มันจะกระพือปีกออกไปอีกครั้ง พร้อมกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์หกสี ที่ค่อยๆเคลื่อนออกไปโดยรอบราวกับมหาสมุทรเปลวเพลิง ที่ค่อยๆกดทับเข้าใส่บรรพบุรุษตระกูลโจอย่างทรงพลัง เปลวเพลิงชนิดนี้มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก มันแผดเผามิติโดยรอบได้ในทันทีราวกับว่ามันสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง นั่นจึงทำให้บรรพบุรุษตระกูลโจและคนอื่นๆที่เหลือ ต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป ก่อนที่พวกเขาจะถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งแต่ละคนต่างก็ปลดปล่อยพลังของตนออกมา พร้อมกับกลิ่นอายของราชานิรันดร์ทั้งสามที่เข้าปกคลุมทั่วท้องฟ้านายน้อยฉิน พวกเราสามคนร่วมมือจัดการมันดีหรือไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นข้าเกรงว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสังหารเจ้านั่นลง บรรพบุรุษตระกูลมู่ได้หันมองออกไปทางฉินจินหยาน พร้อมกับคำพูดที่สามารถสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวต่อเสี่ยวไท่ซู เพราะหากพวกเขาทั้งสามต่างคนต่างลงมือ คงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวไท่ซูอย่างแน่นอน ฉินจินหยานได้หรี่ตาลงเล็กน้อย ก่อนจะหยุดอยู่ชั่วครู่ และพยักหน้าตอบรับเล็กน้อย เดิมทีอัจฉริยะอย่างเขาก็รังเกียจที่จะร่วมมือกับคนอื่น เพื่อสังหารศัตรูอยู่แล้ว แต่ในเวลานี้มันต่างออกไป มันจะดีกว่าหากต้องร่วมมือกับคนอื่นๆ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเสี่ยวไท่ซู เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาล เพราะหากเขาต่อกรกับเสี่ยวไท่ซูเพียงลำพัง มันคงจะไม่เพียงพอที่จะสามารถต่อกรกับเสี่ยวไท่ซูได้ และด้วยการที่เขาร่วมมือกับบรรพบุรุษของตระกูลต่างๆ มันก็จะทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้ และเมื่อเห็นฉินจินหยานพยักหน้ารับ บรรพบุรุษตระกูลมู่ก็รู้ได้ในทันทีว่าข้อตกลงนี้บรรลุผลแล้ว ย่าย่าและในตอนนี้เองน้ำเสียงที่ดูไม่พอใจเล็กน้อย พลันดังขัดจังหวะคำพูดของบรรพบุรุษตระกูลมู่ ไม่ไกลจากที่แห่งนั้นนัก เสี่ยวไท่ซูได้สยายปีกออกมาอีกครั้ง พร้อมกับประกายแสงเทวะหกสีที่สาดส่องออกไปรอบทิศทาง และในตอนนั้นเองก็ปรากฏมังกรแท้จริงที่มีความยาวกว่า10,000 ฟุตขึ้นที่ด้านหลังของมัน เหมือนกับเป็นมังกรผู้พิทักษ์ก่อนจะทำการขดตัวรอบๆเจ้าหนูนี่ แล้วพุ่งตรงออกไป เมื่อบรรพบุรุษตระกูลมู่สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ ก็ทำให้เขาได้แต่ตกตะลึงพร้อมกับความหวาดกลัวที่แสดงออกมา มังกรแท้จริงที่ปรากฏขึ้นได้พุ่งชนเข้ากับร่างกายของเขาโดยตรงราวกับเป็นกลุ่มก้อนพลังงานขนาดใหญ่ที่ทุบเข้าใส่ร่างของเขาและถึงขั้นทำให้วิญญาณของเขาถึงกับแตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งภาพที่เห็นดังกล่าวก็ทำให้ผู้บ่มเพาะโดยรอบอดที่จะสั่นไหวอีกครั้งไม่ได้ เวลาไม่นานก็สามารถทำให้ชายชราที่อยู่ในระดับสูงสุดของเขตแดนราชานิรันดร์ถูกกำจัดลงอีกครั้งโดยฝีมือของสัตว์อสูรตัวน้อยนี่ เจ้าตัวเล็กนี่มันน่าสะพรึงกลัวจริงๆเสือขาวได้แต่หดคอกลับมาขณะที่จ้องมองออกไป ซึ่งเหตุการณ์ที่สังหารราชานิรันดร์ได้อย่างง่ายๆเหมือนการตัดหญ้านี้ทำให้มันดูน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากนั่นจึงทำให้บรรพบุรุษแห่งตระกูลโจได้แต่ตัวสั่นยังไม่สามารถควบคุมได้พร้อมกับรูม่านตาของเขาที่ค่อยๆหดเล็กลง และในขณะนี้เขาสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวจากเสี่ยวไท่ซูได้อย่างแท้จริง จากนั้นในวินาทีต่อมาเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยก่อนจะก้าวถอยกลับไปทันทีและกลายเป็นประกายแสงพุ่งหนีออกไปไกลในทันที บรรพบุรุษตระกูลเจียและตระกูลมู่ที่อยู่ในระดับราชานิรันดร์ขั้นปลายกลับถูกสังหารลงอย่างง่ายดายโดยฝีมือของเสี่ยวไท่ซูในตอนนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาสามารถยืนยันได้อย่างแท้จริงแล้วว่าไม่มีใครที่อยู่ภายใต้เขตแดนเทพแท้จริงสามารถหยุดยั้งเสี่ยวไท่ซูได้และไม่ว่าเขาจะมากี่ครั้งมันก็ยังเป็นเช่นนั้นนั่นจึงทำให้เขาไม่คิดที่จะรั้งอยู่ที่นี่อีกต่อไป และหากเขายังคงฝืนรั้งอยู่ที่นี่มันก็คงไม่ต่างจากการแสหาความตายเลยแม้แต่น้อยและการหนีก็เป็นทางเดียวที่สามารถทำให้เขาเอาชีวิตรอดออกมาได้ในตอนนี้ นี่มัน ผู้บ่มเพาะระดับราชานิรันดร์ขั้นปลายกำลังหนีอยู่อย่างนั้นหรือผู้บ่มเพาะโดยรอบที่เห็นภาพดังกล่าวก็ได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น นี่ราชานิรันดร์ขั้นปลายซึ่งกดดันให้หลินเทียนออกมาเพื่อหมายจะสังหารเขาแต่ในตอนนี้2 ใน 3ของพวกเขากลับถูกสังหารไปแล้วและในตอนนี้อีกหนึ่งคนที่เหลือกำลังหลบหนี เสี่ยวไท่ซูได้หันมาออกไปทางบรรพบุรุษตระกูลโจที่กำลังพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงของเด็กน้อยก่อนที่มันจะสะบัดปีกออกไปเบาๆก่อนจะมีนกฟีนิกซ์ตัวหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังซึ่งราวกับนกฟีนิกซ์ตัวนี้มันยังคงมีชีวิตอยู่ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าใส่บรรพบุรุษตระกูลโจอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องได้ดังขึ้นในวินาทีต่อมาก่อนที่บรรพบุรุษตระกูลโจจะถูกคลื่นพลังของนกฟีนิกซ์นี้กลืนหายไป ก่อนที่ร่างของอีกฝ่ายจะค่อยๆพุ่งดิ่งลงจากท้องฟ้าราวกับใบไม้ร่วงก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิดออกพร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไป ซึ่งภาพดังกล่าวก็ทำให้ผู้บ่มเพาะโดยรอบได้แต่ปากอ้าตาค้างอีกครั้งเมื่อมองออกไปทางเสี่ยวไท่ซูซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาอดที่จะสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ เจ้าอสูรตัวน้อยนี่ มันน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ซึ่งหลินเทียนในตอนนี้ยังคงมีท่าทีสงบเป็นอย่างมาก ในขณะที่เขาหันศีรษะมองออกไปทางฉินจินหยาน ซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในสนามรบตอนนี้ ยังเหลือฉินจินหยานอีกคนหนึ่ง เขาเป็นอัจฉริยะที่มีรายชื่ออยู่ใน100อันดับอมตะ ดูสิว่าตอนนี้เขาจะสามารถหยุดเจ้าหนูนั่นได้หรือเปล่าจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีเย้ยหยัน ซึ่งมันก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนอยู่แล้ว ว่าสายเลือดของเจ้าหนูนั่นมันแข็งแกร่งและทรงพลังเป็นอย่างมาก ซึ่งต่อให้ฉินจินหยานจะแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายก็คงจะไม่สามารถ เจ้าหนูรีบจบเรื่องนี้ซะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะฉินจินหยานก่อนหน้านี้ต้องการที่จะลงมือสังหารเขา ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เขาต้องปล่อยอีกฝ่ายไป นั่นจึงทำให้เสี่ยวไท่สู่ตอบรับในทันที พร้อมกับประกายแสงเทวะหกสีที่ถูกปลดปล่อยออกมา แล้วกดทับเข้าใส่ฉินจินหยานโดยทันที และในเวลานั้นเองเสียงดังกึกก้องผนังขึ้น พร้อมกับประกายแสงเทวะหกสีที่พุ่งกวดออกไป ทุกอย่างพลันถูกสะกดข่ม แม้แต่มิติโดยรอบก็ยังพังทลายลงอย่างรวดเร็ว นั่นจึงทำให้ดวงตาของฉินจินหยานได้แต่กระพริบ พร้อมกับก้าวถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เจอกันข้างหน้า ข้าจะสังหารเจ้าให้จงได้ ก่อนที่สายตาที่จ้องมองไปยังเสี่ยวไท่สู่จะหันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับคำพูดอันเย็นชา และในเวลาเดียวกันนั้น ก็ได้ปรากฏตาหยกโผล่ออกมาจากร่างกายเขา ก่อนที่ประกายแสงจากหยกนั้นจะค่อยๆเข้าปกคลุมร่างของอีกฝ่ายเอาไว้ พร้อมกับร่างของอีกฝ่ายที่จางหายไป ในขณะที่ประกายแสงเทวะหกสีกำลังพุ่งเข้ามา ณนี่หนีไปแล้วอย่างนั้นหรือ หายไปจากที่นี่ได้ยังไง เหล่าศิษย์นิกายจักรพรรดิเทพทั้งหลายได้แต่รู้สึกตกตะลึง ก่อนที่ความรู้สึกตกตะลึงและหวาดกลัวของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น ขณะที่หันมองออกไปทางเสี่ยวไท่สู่ เพราะในวันนี้ฉินจินหยานผู้แข็งแกร่งที่อยู่อันดับ 57 ในรายชื่อ100อันดับอมตะกลับเลือกที่จะล่าถอยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรสีขาวตัวเล็กๆนี่ ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คู่มือของสัตว์อสูรตัวเล็กนี่อย่างแน่นอน อาศัยสมบัติเพื่อรักษาชีวิต หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปยังสถานที่ที่ฉินจินหยานได้หายตัวไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับรอยยิ้มอันเย็นชา ไอ้เวรนี่มันเลวจริงๆจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวออกมา พร้อมกับท่าทีที่ดูเหยียดหยาม เบื้องหน้าประกายแสงเทวะได้จางหายไป ขณะที่เสี่ยวไต้สู่ได้บินกลับมาเกาะอยู่ที่หัวของหลินเทียนอีกครั้งด้วยท่าทีที่ไม่พอใจนัก ฉินจินหยานสามารถหลบหนีไปได้อย่างไม่คาดคิด ซึ่งทำให้มันรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่กล่าวปลอบพร้อมกับลูบศีรษะของเจ้าหนูด้วยท่าทีที่รักใคร่และเอ็นดู ก่อนจะกวาดตามมองออกไปทางศิษย์ของนิกายจักรพรรดิเทพที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วหันมองไปทางไปจีชีและคนอื่นๆ ก่อนจะกวักมือเรียกพวกเขา เพื่อจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังสถานที่ฝึกฝนต่อไป ที่ด้านนอกนิกายจักรพรรดิเทพ ผู้บ่มเพาะกลุ่มหนึ่ง ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ที่กำลังจากไป พร้อมกับเสี่ยวไท่ซูที่ยังคงนอนอยู่บนหัวของหลินเทียน ซึ่งก็ทำให้พวกเขาอดที่จะสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้ ด้วยสัตว์อสูรตัวน้อยที่น่าสะพรึงกลัวคอยอยู่เคียงข้างเขา มันจะมีสักกี่คนที่กล้ายั่วยุเขาในอนาคต นี่มัน หลายๆ คนได้แต่รู้สึกหวาดกลัว หลังจากที่นึกถึงภาพเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้ ชายชราผมขาวคนหนึ่ง ได้ยืนอยู่อย่างเงียบๆที่ด้านบนสุดของห้องใต้หลังคา ภายในนิกายจักรพรรดิเทพ เจ้าหนูตัวเล็กนั่น หรือว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ในตำนานอย่างนั้นหรือ ก่อนจะมีประกายแสงวาบผ่านในดวงตาของชายชรา และในตอนนี้หลินเทียนและคนอื่นๆ ก็ได้เริ่มออกเดินทางด้วยความเร็วที่ไม่เร็วไม่ช้า ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางออกไปไกลในชั่วพริบตา และหลังจากที่ผ่านภูเขานิรันดร์มาหลายสิบลูก พวกเขาก็มาถึงเทือกเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า เมื่อมองออกไปรอบๆแล้วภูเขาตรงหน้าของพวกเขานั้นกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ขณะที่มีเสียงคำรามของสัตว์อสูรร้าย ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับกลิ่นอายของสัตว์อสูรที่แข็งแกร่ง ที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ ถึงขั้นทำให้ม่านฟ้าแถวนี้ถูกย้อมไปด้วยสีเทา ซึ่งทำให้มันดูน่ากลัวเล็กน้อยราวกับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนปีศาจยังไงอย่างนั้น สายเลือดโบราณของดินแดนรกร้างทั้ง 8 มาถึงสักที หลินเทียนได้กล่าวพึมพำขึ้น